อันนี้เปิดชั้นแรกนะคะคลองไส้ไก่เชื่อมกับ บ่อ หนึ่งงานลึกห้าเมตรนะคะคลองไส้ไก่คลองแรกเนี่ยที่เชื่อมมาเนี่ยกว้างห้าเมตร ลึกสองเมตรนะคะ มีการเก็บหน้าดินให้นะคะ หน้าดินจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะคะ ที่เห็นเป็น ดำๆนะคะ เนี่ย เชื่อมมาตรงนี้เลย
เขากำลังเก็บหน้าดินขึ้นไป
อ่า นี่ค่ะ ตอนนี้รถก็ รถแมคโครกำลัง เก็บหน้าดินขึ้นไปโปะนะคะ คล้ายๆเหมือน วิธีพูดง่ายๆเหมือน สลับดิน เนาะ ก็คือเอาหน้าดินน่ะกองไว้ก่อน แล้วก็ตักดินที่ไม่ใช่หน้าดินนะคะ เอาไปไว้ แล้วก็ตามด้วยหน้าดิน หน้าดินจะสังเกตง่ายๆเลยนะคะ มันจะมีตอฟางอะค่ะ ตอฟางหรือวัชพืชหรือว่าหญ้า ปนอยู่ นั่นแหละค่ะ คือหน้าดิน นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอา หน้าดินเข้าไป ก็จะทำให้ท่านเจ้าของแปลงนะคะ ปลูกต้นไม้หรือปลูกผักปลูกอะไรก็จะ ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่า หน้าดินก็จะมีแร่ธาตุเนาะ แล้วดินก็จะไม่แข็งเนี่ย อันนี้ก็คือจะไม่ใช่หน้าดินนะคะ